เอาหัวแถว ก็อย่าหัด มือลง
พร้อมด้วยข้าการ จิตอาสาพระราชทานประชาชนทั่วไป ต่างน้อมจิตตั้งแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ แม่น้ำป่าสักบริเวณบ้านท่าราบ เพื่อปลูกต้นไม้เก็บขยะ และทำความสะอาดแม่น้ำป่าสักบริเวณบ้านท่าราบ ให้สะอาดสวยงามอยู่เสมอ จึงได้เชิญ
เราทำความดีด้วยหัวใจ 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 เฮ้ย ทางไว้สักครู่
ให้เยาวชนผมตอนนี้นะ
ฝั่งด้านนี้จะมีกิจกรรมนะครับทาสี นะครับแล้วก็กวาด ใบไม้ในพื้นที่นะครับ
แปลงให้นายอำเภออันหนึ่ง
เอาอะไร เอาแปลงหรือว่า
แล้วท่านทำบ้าน
อันนี้
มันบ้านจัดสรรมันบ้านของโครงการ ประเด็นไหนจริงๆนะครับ ของทหารซื้อไว้ อยู่ สาวผม อันนี้นะโรงพยาบาลค่ายเลย
อันนี้นะ